มาที่หนุ่มเจมส์จิกันบ้างค่ะ หนุ่มคนนี้นะคะ ก็ไม่พลาดค่ะมาสวัสดีปีใหม่ที่โต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ แล้วก็ยังฝากผลงานละครของปี หกสี่ ด้วยค่ะ มี สอง เรื่องด้วยกันที่กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ นั่นก็คือพิศวาสฆาตเกมของผู้จัดพี่แหม่มทิติมาค่ะ เรื่องนี้ก็ประกบคู่กับจีน่ายีนา ส่วนอีกเรื่องหนึ่งกระดัดรักของผู้จัดพี่คิงสมจริง คู่กับแอนทองประสมค่ะ เป็นยังไงบ้างไปฟังหนุ่มเจมส์ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับแฟนๆโต๊ะข่าวบันเทิงทุกท่านนะครับปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีขึ้นดีขึ้นจากปีที่ผ่านๆมานะครับอะไรที่เหนื่อยก็ขอให้หายเหนื่อยอะไรที่หวังไว้ก็ขอให้ได้ตามใจหวังทุกอย่างเลยครับ กระดาษรักครับ
เล่นกับพี่แอนเป็นยังไงบ้างคะเมาส์หน่อยเมาส์หน่อย
เล่นกับพี่แอนก็ตื่นเต้นมากเลยครับคือตอนแรกเราก็กลัวใช่ไหมเราก็ได้ยินแบบเรื่องราวไงเรื่องราวข่าวสาร
เรื่องราวว่า
ว่าว่าพี่แอนเนี่ยดุมากแล้วก็เป็นคนที่แบบจริงจังมากๆอะไรเงี้ยเรา
เป๊ะเป๊ะ
ใช่เป็นแบบเป็นเจ้าแม่จอมเป๊ะอะไรเงี้ยเราก็แบบกลัวแล้วก็คิดว่าเฮ้ย จะไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่าพอไปเล่นจริงๆแล้วก็ happy มากครับผมแบบสนุกตั้งแต่ซีนแรกๆที่ได้เล่นกับพี่แอนเลยครับมีเถียงมีเขินมีแบบการแบบการพูดการจาด้วยด้วย dialogue ที่มันแบบ ทันสมัยมากๆด้วยครับพิศวาสฆาตเกมครับก็เล่นกับจีน่าอันนี้เศร้ามากเลยครับผมคือมันเป็นโรแมนติกดราม่าครับคือแต่ว่าคือเรื่องราวเนี่ยมันมันเข้มข้นด้วยเส้นเรื่องของมันมากๆก็คือ ชีวิตที่ จากจุดสูงสุดไปยังจุดแย่สุดแต่เล่าอะไรมากไม่ได้จริงๆครับผม
อืม
เพราะว่าทั้งสองเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะครับแต่ว่าทั้งสองเรื่องนี้เป็นละครที่พล็อตขึ้นมาเชื่อว่าคนเนี่ยจะติดใจในเรื่องของการเอาใจช่วยแล้วก็ทำให้ตัวละครตัวนี้ผ่านอุปสรรคไปได้แบบไปด้วยกันน่ารักไหม
คุณต้องหัวอะไรอย่างเงี้ย
เปิดปีใหม่มาพูดดีไว้
อ่ะเห็นด้วยพูดดีค่ะ
พูดดีค่ะเจมส์รู้เรื่องค่ะ